ครับนี่วันออฟไลน์นะครับ วันนี้ ผมจะมาแนะนำแอปหนึ่งนะครับ เป็นเขียนลองไปเขียนดูนะครับว่าย้อนหนังนะครับ ย้อนหนังนะไม่ใช่ย้อนหลัง เขียนว่าย้อนหนังแล้วมันจะมีแอปอันนึงโผล่ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดู ซึ่งตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าทำยังไงนะครับขั้นแรกผมจะลองถ่ายแบบนี้ลองดู เราเห็นแบบปกตินะครับ หลายคนอาจจะงงนะครับว่าทำอะไรนะแค่โยนปากกาไปเฉยๆโอ้ไม่ใช่นะครับ ซึ่งแอปนี้นะครับ นี่แอปข้างบนนี้เลยเนี่ย นี่เลยแอปนี้เลย ซึ่งแอปนี้นะครับจะเป็นแอปสำหรับ ย้อนเวลานะครับ ย้อนหลังหรือใครจะเอาไปทำอะไรคลิปอะไรก็ตามนะครับ มันจะย้อนให้หมดทุกอย่างเลยนะครับ ผมจะเลือกเลยลองดู ผมจะลองอันที่ถ่ายไว้แล้วนะครับ เธอได้ดอกเขาได้ฝืนไฟให้เก่ามาทะเลาะ รอกันนะครับ วิธีการทำไม่ต้อง ตัดสินใจอะไรยากเย็นนะครับ ก็แค่กด นี่จ้ะ นี่กดตรงคำว่า start นะครับ กดปุ๊บ มันจะเป็นแบบนี้ อย่าไปปรับช่วงสองตัวนี้ไม่ต้องปรับนะครับอันนะปรับแค่ว่าคำว่าย้อนกลับเฉยถ้าอยากเอาแบบมิวสิกเพลงเข้าก็กด เพิ่มเพลงแล้วก็กดเลือกเพลงนะครับ ของผมจะเป็นอันนี้ดีกว่า แล้วก็กดคำว่าเริ่มการย้อนกลับนี่ หลังจากนั้นก็รอโหลดนะครับ นี่มาดูคลิปที่เขาทำนี่เห็นไหม ปึ๊บ บุ้มนี่อย่างเจ๋ง แม่ ทำได้ไง เราจะลองดูนะครับ ผมจะขอลัดไปตอนนั้นเลยนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการโหลดเสร็จแล้วนะครับ เรามาลองดูคลิปกันเลยดีกว่า นี่ชึบ ดูดีๆนะครับ นี่อย่างแจ๋ว ใครดูไม่ทันนะครับ ดูใหม่นะครับ เนี่ย ลองไปทำเล่นดูนะครับ ลองเอาไปทำเล่นดูอย่างแจ๋ว โชว์มายากลหยิบของเล่นกลับคืนมาให้ได้ ออกมา มาดิ มาดิ มาดิสัตว์ มาเร็วๆ มาดิเฮ้ย มาเรียบร้อยเชียวแวบ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจากลากันไปซะก่อนนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์หรือกด Subscribe กันด้วยนะครับ ทำเสียงแอคโครให้ดูเหมือนดี โชว์ภาพปกใหม่ จบ บาย เอลิกูด